ลองนึกภาพพลังงานมหาศาลที่วิ่งพล่านอยู่ในสายส่งไฟฟ้าแรงสูงทั่วประเทศสิครับ เคยสงสัยไหมครับว่า มีอะไรที่คอยกั้นไม่ให้พลังงานทั้งหมดนั่น มันระเบิดตุ้มออกมาคำตอบอาจจะฟังดูธรรมดาจนน่าตกใจเลยนะครับ มันคือก๊าซธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ และวันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังเกราะล่องหนที่ว่านี้กัน หรือที่เรียกกันในทางเทคนิคว่าก๊าซไดอิเล็กทริกครับ
ใช่แล้วครับคำถามสำคัญเลยก็คือ อะไรกันแน่ที่คอยคุมระบบไฟฟ้าขนาดยักษ์ใหญ่ที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน ไม่ให้มันลัดวงจรจนพังพินาศไปหมด ซึ่งคำตอบเนี่ยมันอยู่รอบๆตัวเราตลอดเวลาเลยนะ แต่เราแค่มองไม่เห็นมันเท่านั้นเอง สิ่งนั้นก็คือก๊าซครับ
เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันเลยกับส่วนแรกเกราะล่องหน เราจะมาดูกันว่าก๊าซเนี่ยนะ มันจะไปหยุดความโกลาหลทางไฟฟ้าได้ยังไงกัน
ก๊าซไดอิเล็กทริก ถ้าจะให้อธิบายง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือก๊าซที่ทำตัวเป็นฉนวนไฟฟ้านั่นแหละครับ แต่ความพิเศษของมันอยู่ตรงที่ว่า ประสิทธิภาพของมันเนี่ยมันไม่ได้คงที่นะครับ มันจะเปลี่ยนไปตามความแรงของสนามไฟฟ้าที่มันเจอ คืออากาศรอบตัวเราเนี่ยก็เป็นฉนวนที่ดีนะ แต่แค่ในระดับหนึ่งเท่านั้น พอเจอไฟฟ้าแรงสูงมากๆเข้าไป โอ้โห อากาศธรรมดานี้เอาไม่อยู่ครับ เราต้องการก๊าซชนิดพิเศษ เป็นเหมือนสุดยอดทหารเลยก็ว่าได้ แล้วเจ้าก๊าซที่เป็นฉนวนเนี่ย มันก็ไม่ได้มีแบบเดียวนะครับ มันมีอยู่ 2 ประเภทใหญ่ ๆ เลย เหมือนเป็นยาม 2 ทีมที่มีสไตล์การทำงานคนละขั้วกันเลย
ความต่างมันอยู่ตรงปรัชญาการทำงานของมันเนี่ยแหละครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยพวก electropositive อย่างไนโตรเจน หรืออากาศที่เราหายใจ พวกนี้พอเจอเรื่องปุ๊บ จะมีแนวโน้มสละอิเล็กตรอนของตัวเองออกไปก่อนเลย แต่ฝั่งขวาครับพวก electronegative อย่าง SF6 นี่คนละเรื่องเลย พวกนี้ไม่สละครับ แต่จะทำตัวเป็นนักเก็บ คือจะคอยดูดอิเล็กตรอนอิสระที่ลอยไปลอยมาเนี่ยเข้ามาไว้กับตัวให้หมด
และนี่แหละครับคือท่าไม้ตายของพวกมัน กระบวนการที่เรียกว่าการยึดติดของอิเล็กตรอน คือโมเลกุลของก๊าซพวกนี้ มันจะทำตัวเหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลยครับ คอยวิ่งไล่เก็บกวาดอิเล็กตรอนอิสระที่กำลังจะก่อเรื่อง พอจับได้ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนอิเล็กตรอนตัวป่วนให้กลายเป็นไอออนลบที่แบบตัวใหญ่ขึ้น หนักขึ้น แล้วก็เคลื่อนที่ช้าลงมากๆ นึกภาพยามที่ไม่ได้วิ่งไล่จับผู้ร้าย แต่ใช้แม่เหล็กพลังสูง ดูดผู้ร้ายให้หยุดนิ่งอยู่กับที่ ประมาณนั้นเลยครับ
แต่แน่นอนครับว่าไม่มีเกราะไหนในโลกที่แข็งแกร่งไร้เทียมทาน แล้วถ้าเกิดเจ้าเกราะล่องหนนี่มันเอาไม่อยู่ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ส่วนต่อไปเราจะไปดูศาสตร์แห่งการพังทลายของฉนวนกันครับ
กลไกการพังทลายแบบแรกเนี่ยเรียกว่ากลไกทาวเซนนะครับ มันเป็นการพังแบบค่อยๆ ล่าม เหมือนไฟลามทุ่งช้าๆ เรื่องมันเริ่มจากอิเล็กตรอนอิสระแค่ตัวเดียวเลยครับ มันได้พลังงานจากสนามไฟฟ้า แล้วก็ปั้ง วิ่งไปชนกับโมเลกุลของก๊าซ ผลก็คือมันทำให้อิเล็กตรอนอีกตัวหลุดออกมา เกิดเป็นเหมือนหิมะถล่มก้อนเล็กๆ ที่เรียกว่าอิเล็กตรอน avalanche แต่แค่ก้อนเดียวเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้นะครับ มันต้องเกิดไอ้ก้อนเล็กๆ แบบเนี้ยซ้ำไปซ้ำมาหลายต่อหลายรุ่นเลย กว่าพลังงานมันจะมากพอที่จะเชื่อมช่องว่างทั้งหมด แล้วเกิดการ breakdown ขึ้นมาได้ครับ
แต่ ถ้าเกิดว่าไอ้หิมะถล่มก้อนแรกเนี่ยมันใหญ่พอ ใหญ่มากๆ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ใหญ่แค่ไหนน่ะครับ ก็ประมาณ100 ล้านอิเล็กตรอนในก้อนเดียว พอมีจำนวนมหาศาลขนาดนี้ปุ๊บ มันจะไม่ต้องรอรุ่นต่อไปแล้วครับ มันจะสร้างทางด่วนสายฟ้าของตัวเองขึ้นมาเลย ที่เรียกว่า streamer แล้วก็ปุ้ง เกิดการ breakdown ทันทีในชั่วพริบตา
แล้วคำถามคือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าฉนวนมันจะพังที่แรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่ นักวิทยาศาสตร์เขามีคำตอบให้ครับ อยู่ในสิ่งที่เรียกว่ากฎของปาสเชน กฎนี้บอกไว้เจ๋งมากเลยครับ เขาบอกว่าจุดที่มันจะพังเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ว่าความดันก๊าซเป็นเท่าไหร่ หรือระยะห่างระหว่างขั้วไฟฟ้ามันไกลแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่กับผลคูณของสองอย่างนี้ต่างหาก มันเป็นเหมือนสูตรสำคัญที่วิศวกรไฟฟ้าใช้ในการออกแบบอุปกรณ์เลยแหละครับ
โอเคครับ ทีนี้มาดูปรากฏการณ์ที่มันจะว่าแปลกก็แปลกนะครับ เรียกว่าโคโรนาเดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ใช่ไวรัสนะ ในโลกของไฟฟ้าเนี่ยโคโรนาคือการ breakdown แบบครึ่งครึ่งกลางๆ คือมันพังแต่พังไม่หมด พังแค่บางส่วน มันจะชอบเกิดตรงที่สนามไฟฟ้ามันไม่สม่ำเสมอ เช่นตรงปลายแหลมๆของอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ
แล้วเจ้าโคโรนานี่ก็ไม่ได้มีหน้าตาเดียวนะครับ มันมีทั้ง 3 แบบหลักๆ เลย แบบแรกคือ Star Corona ครับ อันนี้จะเกิดตรงปลายที่แหลมเปียบเลย เสียงจะเบาๆ ซี่ๆ เหมือนเสียงลม แบบที่ 2 ขยับมาที่วัตถุที่เรียบขึ้นมาหน่อย จะเกิด Streamer Corona เสียงจะดังขึ้นมาอีกนิด เหมือนเสียงผ้าใบที่โดนลมตี และสุดท้ายแบบที่อลังการที่สุด Leader Corona ครับ อันนี้เกิดในช่องว่างที่กว้างมากๆ เป็นเมตรๆเลย จะเห็นเป็นเส้นแสงสว่างวาบๆ แล้วก็มีเสียงเปรี้ยดัง ๆ แบบที่เรานึกถึงเวลาไฟฟ้าช็อตนั่นแหละครับ
เอาละครับ มาถึงตัวละครเอกของเรื่องนี้กันแล้วซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า SF6 ถ้าจะบอกว่ามันคือราชาแห่งก๊าซฉนวนก็คงไม่ผิดเลยครับ แต่มันก็เป็นราชาที่มีจุดอ่อนร้ายแรงมากๆ เช่นกัน ดูความสามารถของมันจากกราฟนี้ได้เลยครับ คือถ้าเราให้ความสามารถในการเป็นฉนวนของอากาศเนี่ยเป็นหนึ่งหน่วยนะ SF6 ตัวเดียวเนี่ยมีความสามารถสูงกว่าถึงเกือบ3 เท่า นี่มันไม่ใช่แค่ดีกว่าเฉยๆนะครับ นี่มันคือคนละระดับกันเลย และนี่คือเหตุผลที่วิศวกรไฟฟ้าทั่วโลก ถึงอยากได้มันมาใช้งานกันนักหนา
แล้วมันถูกเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง โอ้โห เยอะเลยครับ โดยเฉพาะในอุปกรณ์ไฟฟ้าแรงสูง อย่างแรกเลยคือในสถานีไฟฟ้าย่อยแบบ GIS หรือ Gas Insulated System ครับ การใช้ SF6 เนี่ยทำให้เราย่อส่วนสถานีไฟฟ้าลงมาได้ถึง 40%เลยนะ คือจากที่ต้องใช้ที่ดินผืนใหญ่ๆ ก็เหลือพื้นที่นิดเดียว สร้างในเมืองได้สบายๆ หรือในหม้อแปลงไฟฟ้าแบบ GITS ก็เหมือนกันครับ แต่ก่อนใช้หม้อแปลงน้ำมัน ซึ่งเสี่ยงไฟไหม้มาก พอเปลี่ยนมาใช้ SF6 ที่มันไม่ติดไฟ ความปลอดภัยก็เพิ่มขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ แต่
เรื่องมันมีด้านมืดครับ ถึงแม้ว่า SF6 จะเป็นสุดยอดฮีโร่ในวงการไฟฟ้า แต่มันกลับกลายเป็นตัวร้ายตัวเป้งสำหรับสิ่งแวดล้อมโลก มันเป็นก๊าซเรือนกระจกที่รุนแรงมากๆ นะครับ และที่เลวร้ายที่สุดคือ พอหลุดออกไปแล้ว มันจะอยู่ในชั้นบรรยากาศของเราได้นานเป็นพันๆ ปีเลยนะครับ นี่คือปัญหาใหญ่ที่เราจะทำเป็นมองไม่เห็นไม่ได้แล้ว
และนี่ก็คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องนี้ครับ เมื่อฮีโร่ที่เราพึ่งพามาตลอด กลับมีด้านมืดซ่อนอยู่ คำถามใหญ่ก็คือ แล้วเราจะเอายังไงกันต่อ มันเป็นโจทย์ที่บังคับให้วิศวกรต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ เพื่อหาทางออกที่มันดีกว่านี้ เพื่ออนาคตของระบบไฟฟ้าที่ยั่งยืนจริง ๆ
ทางออกหนึ่งที่ตอนนี้เขานิยมใช้กันก็คือ ต้องไม่ใช้ SF6 เพียวๆ แล้วครับ แต่เอามาผสมแทน เขาจะใช้ SF6 แค่ประมาณ 20% แล้วเอาไปผสมกับก๊าซไนโตรเจนอีก 80% วิธีนี้ก็จะช่วยลดปริมาณการใช้ SF6 โดยรวมลงไปได้เยอะเลย แน่นอนครับว่ามันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนกันบ้าง เป็นเรื่องปกติของงานวิศวกรรม ประสิทธิภาพโดยรวมมันอาจจะลดลงมาหน่อย จาก 100 เหลือสัก 70% เมื่อเทียบกับ SF6 เพียวๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ 70% นี้ก็ยังถือว่าสูงมากๆแล้วนะครับ มันยังทำงานได้ดีเยี่ยมในงานส่วนใหญ่เลย และที่สำคัญที่สุดคือเราลดผลกระทบต่อโลกเราลงไปได้มหาศาลเลย นี่แหละครับคือการหาจุดสมดุลที่มันชาญฉลาด
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า เป็นไปได้ไหม ที่เราจะสร้างสุดยอดฉนวนในอุดมคติขึ้นมาได้จริง ๆ ฉนวนที่แบบทรงพลังสุดๆ สามารถรับมือกับไฟฟ้าแรงสูงแค่ไหนก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องไม่ทำร้ายโลกของเราเลยแม้แต่นิดเดียว นี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ ความท้าทายสำหรับอนาคต ที่รอให้มนุษย์เราไปหาคำตอบกัน